สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ตามคำสัญญาค่ะ มาเจอกันอีกแล้วในคลิปที่สองของเรานะคะ วันนี้จะไปเที่ยวไหนกันเอ่ย เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ จะกลับมาเฉลยค่ะ พอเห็นวิวทิวทัศน์แล้วหลายๆคนก็คงจะทราบแล้วนะคะว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ Los Angeles กันค่ะ เพื่อไปตามรอยพ่อมดน้อย HarryPotter ใน Universal Studio กัน แต่ก่อนที่จะถึง แอล เอ นั้นเรามีสถานที่ที่น่าสนใจ สองสาม แห่งที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆกันค่ะระยะเวลาในการเดินทางจาก San Francisco ไป Los Angeles นะคะ ก็ประมาณ หกถึงสิบ ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับว่าการจราจรในวันนั้นเป็นยังไง เราต้องจอดพักรถบ่อยแค่ไหน และเส้นทางที่เราเลือกเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวหรือไม่นะคะ ครอบครัวเราตัดสินใจค้างคืนกันที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าเมือง San Luis Obiso ค่ะส่วนโรงแรมที่เราเข้าพักในทริปนี้นะคะ ก็คือโรงแรม Madonna Inn นะคะ จุดเด่นของการตกแต่งในโรงแรมแห่งนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆค่ะ เพราะทั้ง หนึ่งร้อยสิบ ห้องนั้น แต่ละห้องจะตกแต่งไม่เหมือนกันเลย บางห้องก็จะถูกตกแต่งเป็นธีมปราสาทเจ้าหญิงบ้าง บางห้องก็เป็นธีมสวนสัตว์บ้าง หรือไม่ก็เป็นธีมมนุษย์เห็นฟลินสโตนไปเลยก็มีค่ะ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าเป็นอะไรที่แตกต่างจากโรงแรมทั่วๆไป เพื่อนๆที่แวะผ่านมาทางนี้เราขอแนะนำโรงแรมแห่งนี้เลยค่ะถึงเวลาเก็บเสื้อผ้าพับใส่กระเป๋าแล้วก็เดินทางกันต่อนะคะ ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองน่ารักน่ารักแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าเมือง Solvang ค่ะ เมืองแห่งนี้นะคะถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด โดยกลุ่มคนชุมชนชาวเดนมาร์กค่ะมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะคะ อาคารบ้านเรือนก็ถูกสร้างขึ้นให้คล้ายคลึงกับสภาพบ้านเมืองในประเทศเดนมาร์กเลยทีเดียว มีร้านอาหารนะคะ มีร้านเบเกอรี่อย่างมากมายเหมาะสำหรับการแวะเข้ามาเยี่ยมชมเมืองเมืองนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ
Turn slightly right onto Universal Studios Boulevard. In a quarter mile, turn right onto W C Fields Drive.
เอาละค่ะ ในท้ายที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะ Universal Studio ใน Los Angeles ค่ะ พวกเราก็พักกันที่โรงแรม Hilton ที่ Universal City เลยนะคะ เพื่อให้สะดวกในการวิ่งเข้าวิ่งออกในเวลา ห้า นาทีไม่ต้องขับรถให้เมื่อยตุ้มค่ะ นี่แหละค่ะ โลกแห่งเวทมนต์ของพ่อมดน้อย HarryPotter เห็นรอยยิ้มของลูกชายแล้วทุกคนก็คงจะทราบว่าเขาปลื้มปริ่มแค่ไหนที่ได้เข้ามาเที่ยวสวนสนุกในวันนี้นะคะ ขอให้ภาพบรรยายเลยค่ะ พอเดินเที่ยวกันจนเหนื่อยแล้ว พวกเราก็แวะทานอาหารกลางวันกันที่ร้านอาหาร Three Broomsticks กันค่ะ เราก็ไม่พลาดที่จะลิ้มลองรสชาติของบัตเตอร์เบียร์กัน แล้วก่อนกลับบ้านอย่าลืมแวะซื้อเจ้า chocolate frog กันนะคะ มาลองร่ายเวทมนต์กันดูว่าเจ้ากบน้อยจะออกมากระโดดโลดเต้นเหมือนในหนัง HarryPotter กันหรือไม่ ห้ามพลาดค่ะ หลังจากไปนอนพักผ่อนเอาแรงที่โรงแรมนะคะ พวกเราก็กลับมาที่ Universal Studio กันอีกครั้ง เพื่อที่จะเข้าชมแสงสีเสียงที่สุดแสนอลังการณปราสาทฮอกวอตส์เชิญชมกันเลยค่ะ จบแล้วล่ะค่ะสำหรับทริปนี้หวังว่าเพื่อนๆทุกๆคนคงจะถูกใจ และได้ประโยชน์จากข้อมูลที่เรานำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันคราวหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ